ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ทุกท่าน วาระต่อแต่นี้ไป จะได้กล่าวถึงอุดมมงคลในพระพุทธศาสนา ข้อที่ 22 นั้นก็คือ ความเคารพ ความเคารพนอบน้อม อ่อนน้อมนี้ถือว่า เป็นมงคลแก่ชีวิตประการหนึ่ง ผู้ใด มีความเคารพ มีความอ่อนน้อม ผู้นั้นชื่อว่า มีชีวิตเป็นมงคล แต่ถ้าหากว่าผู้ใด เป็นคนขาดความเคารพขาดความอ่อนน้อม ผู้นั้นชื่อว่ามีชีวิต เป็นอัปมงคล ความเคารพนั้นหมายถึงความตระหนักทราบซึ้งรู้ถึงคุณความดีที่มีอยู่จริง ของบุคคลอื่น ย่อมได้รับความนับถือ คือยอมรับความนับถือ ความดีของคนอื่นด้วยจริงใจ แล้วแสดงความนับถือต่อผู้อื่นนั้นด้วยการแสดงความนอบน้อมอ่อนโยน อย่างเหมาะสม ทั้งต่อหน้าและลับหลัง การแสดงความเคารพนั้น มีการแสดงอยู่หลายแบบ คือการแสดง ความตระหนักในความดีของบุคคลและสิ่งที่เราเคารพ ด้วยความจริงใจให้ปรากฏ แก่บุคคลทั่วไป ด้วยการแสดงออกทางกายทางวาจา ซึ่งมีการเคารพอยู่หลายวิธีเช่น การหลีกทางให้การลุกขึ้นยืนต้อนรับ การให้ที่นั่งแก่ท่าน การประนมมือเมื่อพูดกับท่าน การกราบ การไหว้ การขออนุญาตก่อน เมื่อทำสิ่งต่างๆในขณะที่ท่านอยู่ การวันทยาวุธ การวันทยาหัตถ์ การยิงสลุด การลดธงเป็นต้นทั้งหมดนี้เป็นการแสดงความเคารพ คนที่มีความเคารพนั้น เปรียบเหมือนต้นไม้ที่ยังเป็นอยู่ ส่วนคนที่ ขาดความเคารพเหมือนต้นไม้ที่ยืนตาย เพราะแข็งกระด้าง คือคนที่ขาดความเคารพนี้เป็นคนแข็งกระด้าง ไม่ยอมก้มหัวให้ใครๆเหมือนต้นไม้ที่ยืนต้นตาย แม้จะถูกลมพัดก็ไม่อ่อนไหว อันต้นไม้ที่ยืนตายนั้น จะออกลูกออกใบ เจริญเติบโตก็ไม่มีอีก เป็นต้นไม้ที่ไม่มีใครเอาใจใส่ดูแลแล้ว เช่นจะให้ปุ๋ยจะรดน้ำพรวนดินก็ไม่มี ต้นไม้ประเภทนี้มีทางที่จะโค่นล้มหรือถูกโค่นลงเท่านั้นเอง ไม่มีทางจะเจริญเติบโตได้แล้ว คนเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าขาดความเคารพ ขาดความอ่อนน้อม ก็เหมือนที่ต้นไม้ ที่ยืนตายยืนต้นตาย ไม่มีใคร ที่จะให้ความรักความเอ็นดู การส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้า แต่ในทางตรงกันข้าม คนที่มีความเคารพอ่อนน้อม เปรียบเหมือนต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อถูกลมก็อ่อนไหว ไปตามแรงของลมนั้น ต้นไม้ชนิดนี้ เป็นต้นไม้ที่ยังเป็นอยู่ ย่อมได้รับการดูแลเอาใจใส่ รดน้ำพรวนดิน มีทางที่เจริญเติบโต ออกไปได้ คนที่มีความอ่อนน้อมก็เหมือนกัน ย่อมเป็นที่ ยกย่องเคารพนับถือหรือได้รับความนิยม จากบุคคลทั่วไป เช่นส่งเสริมสนับสนุนให้เจริญยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับต้นไม้ที่มีชีวิตอยู่ ย่อมได้รับการดูแลเอาใจใส่ให้น้ำให้ปุ๋ยเป็นต้น ย่อมจะออกดอกออกผลแผ่กิ่งก้านสาขายิ่งขึ้น จึงมีคุณค่าทั้งแก่ตนและแก่ผู้อื่นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น คนที่ขาดความอ่อนน้อมจึงเหมือนต้นไม้ที่ยืนต้นตาย จะมีทางที่จะล้ม มีทางที่จะเสื่อมไปทางถ่ายเดียว ส่วนคนที่มีความอ่อนน้อม เหมือนต้นไม้ที่ยังเป็นอยู่ ย่อมได้รับการดูแลเอาใจใส่ จากคนทั่วไปมีการให้น้ำให้ปุ๋ยเป็นต้นดังกล่าวแล้ว การแสดงความเคารพที่จะจัดเป็นมงคลตามหลักพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัส หลักคารวะหรือหลักความเคารพไว้6ประการในพระพุทธศาสนา คือ1 ความเคารพในพระพุทธเจ้า 2. ความเคารพในพระธรรม 3. ความเคารพในพระสงฆ์ 4. ความเคารพในการศึกษา 5. ความเคารพในความไม่ประมาท 6. ความเคารพใน การต้อนรับ หรือในการปฏิสันถาร ความเคารพในพระพุทธเจ้าก็คือตระหนัก ถึงคุณความดีที่มีอยู่ใน พระพุทธเจ้า ซึ่งกล่าวโดยย่อก็คือ พระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาคุณ และแสดงความเคารพ แสดงออกซึ่งความเคารพ เช่น ไปไหว้พระเจดีย์ตามสมควรแก่โอกาส อย่างเรามาไหว้พระเจดีย์ ไหว้พระนี้เป็นการแสดงถึงความเคารพ ความเคารพประเภทนี้ นอกจากเป็นมงคลชีวิตแล้วเป็นบุญด้วย เป็นกรรมฐานไปในตัวด้วย ไปไหว้สองไปไหว้สังเวชนียสถาน คือที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่แสดงปฐมเทศนาและที่ปรินิพพาน ตามโอกาสที่จะพึงมีได้ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้า สาม เคารพพระพุทธรูป คือไม่แสดงอาการ ดูหมิ่น แต่แสดงอาการเคารพต่อพระพุทธรูปมีการกราบไหว้ บูชา ด้วยดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้นเพื่อระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สี่เคารพเขตพุทธาวาส เช่น โบสถ์วิหาร ซึ่งเป็นเขตพุทธาวาสเราไม่แสดงอาการดูหมิ่น หรือเอะอะโวยวาย หรือแต่งกายไม่สุภาพเรียบร้อย เข้าในบริเวณโบสถ์ในบริเวณวิหาร อย่างที่เรานั่งอยู่นี้ เป็นพระวิหาร เป็นบริเวณพระเจดีย์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เรา จะต้องให้ความเคารพ เมื่อเราให้ความเคารพ เราก็ชื่อว่า ได้รับมงคลข้อนี้ ประการที่ห้า ไม่กั้นร่มหรือสวมรองเท้าบนลานพระเจดีย์ ชาวพุทธนั้น เขาเข้าไปในโบสถ์หรือลานพระเจดีย์ เขาจะไม่กั้นร่มไม่สวมรองเท้าเข้าไป เพราะเป็นการแสดงความไม่เคารพ ประการที่6ปฏิบัติตามพุทธโอวาทอยู่เป็นนิจ คือการที่เราแต่ละคนปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ ไม่ทำชั่วทำแต่ความดี ตั้งใจฝึกอบรมกรรมฐานทำใจให้สะอาด นี้เป็นการปฏิบัติตามพุทธโอวาท แสดงให้เห็นว่าเรานั้นมีความเคารพนับถือพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามโอวาทที่พระองค์ ทรงตรัสไว้ ต่อไป การแสดงความเคารพในพระธรรม แสดงอย่างไร คือตระหนักในคุณประโยชน์อย่างมหาศาลของพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และแสดงออกถึงความเคารพดังนี้ คือหนึ่ง ไปฟังธรรม เมื่อมีการแสดงธรรม อย่างมีการแสดงธรรมปาฐกถาธรรม ที่ใดแม้ จะอยู่ใกล้อยู่ไกลเมื่อเรามีเวลามีโอกาส ก็ไปฟังธรรมหรือแม้อยู่ที่บ้านฟังทางวิทยุหรือทางโทรทัศน์ ให้ความใส่ใจ ต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ชื่อว่าเรามีความเคารพในพระธรรม สอง ฟังธรรมด้วยอาการสงบสำรวมและตั้งใจ คือคนที่มีความเคารพในพระธรรมนี้ เมื่อฟังพระธรรม ก็ฟังด้วยความเคารพความตั้งใจ แม้เราจะไม่ประนมมือ แต่เรา ตั้งใจฟังด้วยความเคารพด้วยความตั้งใจ ก็ถือว่าเรามีความเคารพต่อพระธรรม เวลาพระสงฆ์ ท่านแสดงธรรมนั้นท่านถือคัมภีร์ขึ้นไปด้วย เพื่อแสดงให้เห็นว่าคำสอนที่ท่านพูดทั้งหมดนั้น มาจากคัมภีร์คำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ ท่านนำมาพูดขึ้นเองแต่นำมาจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า คนฟังในขณะพระเทศน์จึงต้องประนมมือ เพื่อแสดงความเคารพ แต่เราถ้าไม่ประนมมือ ก็ตั้งใจฟังด้วยความเคารพด้วยความตั้งใจ ไม่พูดเอะอะโวยวายหรือขาดความสนใจ ประการที่สามขณะฟังธรรมไม่นั่งหลับ ไม่คุย ไม่คิดฟุ้งซ่าน บางคนนี้ขณะฟังธรรมคุยกันไปพลาง เสียงเอะอะโวยวาย จนไม่รู้เรื่องว่าพระเทศเรื่องอะไรบ้าง พอพระเทศจบก็เลยคุยจบกันพอดี บางทีพระบางองค์ท่านหยุดเทศเสีย อย่างท่านปัญญานันทะนี่ถ้าเห็นใครคุยกันแล้วท่านหยุดเทศจะบอกคุยกันให้เสร็จไปก่อนแต่จะมานั่งฟังใหม่ เพราะขณะที่พระเทศถ้าคุยกันจะไม่รู้เรื่อง บางคนก็นั่งหลับไปเลย อย่างนี้ก็ขาดความเคารพในพระธรรมเหมือนกัน ประการที่สี่ ไม่วางหนังสือธรรมะไว้ในที่ต่ำ หนังสือคัมภีร์พุทธศาสนาพระไตรปิฎกหรือหนังสือธรรมะนั้นเราไม่วางไว้ใต้เตียงนอนหรือในที่ต่ำหรือใต้บันได แต่เราจะวางไว้ในที่ที่เหมาะสมแสดงถึงความเคารพในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเราเองนั้นท่านยังเคารพพระธรรมเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้อยู่อย่างไม่มีความเคารพนั้นมีความทุกข์ เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าพิจารณาดูแล้ว ไม่มีใครที่ มีคุณธรรมเหนือพระองค์ไปได้ แต่พิจารณาดูว่าพระธรรมเท่านั้นที่เป็นสภาพที่ควรเคารพพระพุทธเจ้าจึงเคารพพระธรรม ประการที่ห้า ไม่ดูหมิ่นพระธรรม คือไม่พูดดูหมิ่นพระธรรม ไม่พูดในทางตรงกันข้าม เช่นว่าทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่วคำสอนที่พระเจ้าสอนไว้ไม่มีผลโดยตรง เป็นการดูหมิ่นพระธรรม คนที่มีความเคารพ จะไม่ดูหมิ่นพระธรรม ประการที่หก บอกธรรมสอนธรรม ด้วยความระมัดระวังไม่ให้ผิดพลาด คือเวลาจะเขียนหนังสืออธิบายธรรมะก็ตาม เวลาสอนธรรมก็ตาม เวลาอธิบายธรรม บรรยายธรรมก็ตาม จะสอนด้วยความเคารพสำรวมระวัง ไม่ทำแบบตลกโปกฮา หรือ ไม่ทำแบบความพลั้งเผลอ แต่จะต้องสำรวมระวัง การสำรวมระวังเมื่อเวลาสอนธรรมอธิบายธรรม จึงเป็นการแสดงความเคารพ ต่อพระธรรม ต่อไปการแสดงความเคารพต่อพระสงฆ์ คือตระหนักถึงคุณความดีของพระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้สืบอายุพระพุทธศาสนา แล้วแสดงออกถึงความเคารพดังนี้ 1. กราบไหว้โดยกิริยาอาการเรียบร้อย เวลาเราไปกราบพระสงฆ์ เราก็กราบด้วยอาการเรียบร้อย ไม่ใช่กราบสักแต่ว่ากราบหรือไม่กราบไม่ไหว้เลย ประการที่สองนั่งเรียบร้อยต่อหน้าพระสงฆ์ คือจะนั่งต่อหน้าพระสงฆ์ก็เรียบร้อย แล้วแต่งตัวเรียบร้อย ไม่ใช่นั่งยืดขาให้ หรือนั่งขาดความเคารพ ประการที่สาม แสดงความเรียบร้อยต่อท่านไม่พูดล้อเลียนเป็นต้น คือคนที่มีความเคารพในพระสงฆ์นั้น แม้แต่ จะแสดงละคร แสดงโทรทัศน์ก็ตามจะไม่เอารูปพระสงฆ์มาเป็นเครื่องแสดงล้อเลียน เพราะมีความเคารพในพระสงฆ์ ประการที่สี่ ดูแลท่านด้วยจิตใจที่เลื่อมใส เมื่อจะพบพระสงฆ์แล้วจะมองดูท่านไม่ใช่มองด้วยความเหยียดหยาม หรือด้วยความรังเกียจแต่มองด้วยจิตใจที่เลื่อมใสแสดงว่ามีความเคารพในพระสงฆ์ แม้พระสงฆ์องค์นั้นจะไม่ใช่เป็นพระอริยสงฆ์ แต่เมื่อเรามีความเคารพในพระอริยสงฆ์ เราก็ควรแสดงความเคารพต่อพระทั่วไปด้วย ประการที่ห้า ต้อนรับท่านด้วยไทยธรรม คือถวายน้ำดื่มถวายอาหารหรือสิ่งอื่นตามสมควร แก่ท่านเมื่อท่านมาถึงบ้านเรือนของตน นี้คือการแสดงความเคารพต่อพระสงฆ์ ต่อไป ความเคารพในการศึกษา ความเคารพในการศึกษานี้ถือว่าเป็นมงคลอย่างหนึ่ง ต่อชีวิต ใครที่มีความเคารพในการศึกษา ย่อมตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ไม่เมินเฉย ถือว่าเป็นความเจริญแก่ชีวิตแก่ตนเองสังคมและประเทศชาติ การแสดงความเคารพต่อการศึกษาก็คือตระหนักถึงคุณค่าของการศึกษา หาความรู้ทั้งในทางโลกและทางธรรม ไม่ดูดายไม่ขี้เกียจ โดยเฉพาะศึกษาในพระพุทธศาสนา คือศึกษาปฏิบัติในเรื่องศีลในเรื่องสมาธิและในเรื่องปัญญา โดยเอาใจใส่ศึกษา หรือสนับสนุนบำรุงการศึกษา ทั้งในทางโลกและในทางธรรม อย่างที่เรามานั่งฟังตั้งใจฟังนี้แสดงว่าเราให้ความเคารพต่อการศึกษา คือศึกษาปฏิบัติพระธรรมของพระพุทธเจ้า แม้การศึกษาในวิชาการทางโลก ซึ่งเป็นไปเพื่อคุณประโยชน์ทั่วไป ถ้าใครให้ความเคารพตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ก็เป็นมงคลแก่ชีวิตเช่นกัน ความเคารพในความไม่ประมาทซึ่งเป็นข้อต่อไป ก็คือตระหนักถึงคุณประโยชน์ของการมีสติกำกับตัว ในการทำงานต่างๆ แล้วแสดงออกถึงความเคารพ โดยหมั่นฝึกสติไม่ให้ประมาท คือ ฝึกโดยการเจริญสมาธิภาวนาอยู่เนืองๆมิขาด คือคนที่มีความเคารพในความไม่ประมาทนี้ จะต้องเห็นคุณค่าของสติ ฝึกสติอยู่เสมอ โดยเฉพาะฝึกกรรมฐานหรือฝึกสมาธิภาวนาอยู่เสมอ เป็นการสร้างพลังสติให้เกิดขึ้น ก็เป็นการแสดงถึง ความไม่ประมาท ใน แสดงถึงความเคารพในความไม่ประมาท ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตประการหนึ่ง ความเคารพข้อที่6คือความเคารพในปฏิสันถาน คือการต้อนรับ ได้แก่ตระหนัก ในคุณประโยชน์ของการต้อนรับแขก ไม่ดูดาย เมื่อมีแขกมาเยือนถึงที่อยู่ของตน การต้อนรับแขกนี้เป็นการปิดช่องว่างช่องโหว่ในตัวเอง คำว่าปฏิสันถานนั้นแปลว่าปิด แปลว่าปิด ปิดในที่นี้คือปิดอะไรปิดช่องว่างช่องโหว่ในตัวเอง เพราะ ถ้าใครมาเยือนถึงบ้านของเรา เราไม่ให้การต้อนรับเลย ไม่ว่าด้วย อามิสสิ่งของ หรือด้วยการพูดจาปราศัย แสดงว่าเราเปิดช่องว่างให้คนโจมตีเปิดช่องว่างช่องโหว่ ให้มีความเสียขึ้นในตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีปฏิสันถาน <coughs> คือปิดช่องว่างช่องโหว่ในตัวเองเสีย ถ้าไม่ได้มิตรเพิ่มขึ้น เราจะต้อง ให้ความสำคัญแก่ผู้อื่นด้วยการต้อนรับสองประการ การต้อนรับสองประการนั้นก็คือ 1. อามิสปฏิสันถาน การต้อนรับด้วยอามิสสิ่งของ เช่นอาหารน้ำดื่ม ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง เมื่อมีแขกมาเยือนถึงบ้านของเรา ไม่ว่าแขกที่ได้รับเชิญ หรือไม่ได้รับเชิญถ้ามาบ้านของเรา ถ้าเราให้การต้อนรับ ตามสมควรให้น้ำให้อาหารหรือแม้ให้ที่พักในเวลากลางคืน มุ้งหมอนเป็นต้น ที่นี่หมายถึงแขกที่เขามาอย่างดีนะ ไม่ใช่แขกที่เป็นแบบ มาต้องการจะขโมย อันนั้นมันไม่ใช่แขก มันเป็นคนที่จะมาขโมยต่างหากแต่หมายในที่นี้ หมายถึงผู้ที่มาดีมาเยือนเรา ประการที่สองธรรมปฏิสันถาน คือต้อนรับด้วยธรรมะมีการเจรจาปราศัยหรือไพเราะอ่อนหวาน โอภาปราศัยอย่างดี โอภาปราศัยด้วยไมตรีจิตไม่เมินเฉย สนทนาธรรมบ้างแนะนำธรรมะให้แก่กันและกันบ้างเป็นต้น ถ้าหากว่า ผู้ใด แสดงปฏิสันถานได้อย่างนี้ บางที แม้โจร ที่จะมาปล้นบ้านนะ บางทีไม่ปล้นก็มีก็ได้รับการปฏิสันถานดี กล่าวถึงเรื่องเรื่องหนึ่งพระในประเทศศรีลังกาเป็นพระมหาเถระ ท่านอยู่ที่วัดวัดหนึ่ง รักษาของสงฆ์ซึ่งมีค่าอยู่มาก โจรทราบว่า ในวัดนั้นมีของสงฆ์ที่มีค่ามาก ก็ รวมกลุ่มกันมาพักพวกกันมาจากมาปล้น แต่พอมาถึงวัดพระเถระรู้แล้วพวกนี้เป็นโจร แต่ท่านโอภาปราศัยดี หุงหาอาหารต้อนรับอย่างดี ให้โจรนั้น กินอิ่มหนำสำราญและพูดปราศัยดี โจรนั้น แทนที่จะมาปล้นก็เลยไม่ปล้น เพราะได้รับการต้อนรับอย่างดีจากท่าน แล้ว ในที่สุดโจรนั้นก็ลาจากไปไม่ได้ปล้นของในวัดนั้น แต่ท่านนั้นได้เอาของสงฆ์มาต้อนรับ คือเอามาเลี้ยงพวกโจร ทำอาหารเป็นต้นเงินของสงฆ์ พระภิกษุรูปอื่นๆก็พูดโจมตีหาว่าท่านเอาของสงฆ์ไปแจกชาวบ้าน เป็นการผิดพระวินัย ท่านบอกว่าถ้าท่านไม่ให้การต้อนรับอย่างนี้ของสงฆ์มันจะเหลืออยู่หรือ มันก็ต้องหมด ถ้าหากว่าคิดว่าท่านเอาของสงฆ์ไปให้ชาวบ้านซะอย่างนี้ ลองเอาของทั้งหมดนี้มาตีราคาดูสิว่าเท่าไหร่ ถ้าโจรเอาไปนะ มันราคาเท่าไหร่กับที่ท่านให้การต้อนรับกับพวกโจรเนี่ย มันจะราคาสักเท่าไหร่ ในที่สุดพระสงฆ์อื่นๆก็ต้องยอมท่าน เพราะท่านเสียน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่เอาไว้ และแสดงปฏิสันถาน เป็นมิตรกับโจรไปด้วย หรือคนทั่วไปถ้าให้การต้อนรับอย่างดีแล้วย่อมจิตใจ แต่ถ้าเราไปที่ใดแล้ว เจ้าถิ่นไม่ให้การต้อนรับเลย แม้จะให้น้ำแม้จะโอภาปราศัยก็ไม่มี พูดวาจาดุดันก็ด้วยซ้ำในบางถิ่นบางแห่ง เราก็ไม่อยากจะไปเลย แม้ที่นั้นจะสบายสะดวก แต่ก็ไม่มีใครอยากจะไป แต่ในบางถิ่นบางแห่งนั้น ถ้าเราไปแล้ว มีการต้อนรับอย่างดี รู้สึกชื่นใจ อย่างเราไปในวัดบางแห่ง ในสำนักสงฆ์พระกรรมฐานบางแห่งเราไปแล้วอยากจะไปอีก เพราะรู้สึกว่า ถ้าในการต้อนรับอย่างดี ยกตัวอย่างเช่นวัดเขาสุกิม วัดเขาสุกิมนั้นต้อนรับอย่างดีมาก พวกเราก็เคยไปกันมาแล้ว ทั้งในด้านเจรจาปราศัย ทั้งในด้านการต้อนรับด้วยอาหารและที่อยู่ ท่านอาจารย์สมชายวัดเขาสุกิมนั้น มีผู้สรรเสริญกันว่า เป็นเทพบุตรแห่งการต้อนรับ คือท่านถือว่าการปฏิสันถานนี้ เป็นสิ่งที่ควรกระทำและเป็นมงคลในชีวิตเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง ไม่ดูดาย ผู้ใดไม่ดูดายในการปฏิสันถาน ผู้นั้นชื่อว่า ได้รับมงคลแก่ชีวิต ประโยชน์ของการแสดงความเคารพนั้นมีมาก ในที่นี้ขอนำมากล่าว เพียง8ประการ คือ1ทำให้เป็นคนน่ารัก น่าเอ็นดูน่าเกรงใจ ประการที่2ทำให้ได้รับความสุขกาย สบายใจ ประการที่3ทำให้ไม่มีความเดือดร้อนไม่มีเวรไม่มีภัย ประการที่4ทำให้สามารถถ่ายทอดความดีจากผู้อื่นเข้ามาสู่ตนได้ง่าย ประการที่5ทำให้ผู้อื่นอยากช่วยเหลือเพิ่มคุณความดีให้ ประการที่6ทำให้มีสติดีขึ้นเป็นคนไม่ประมาท ประการที่7ทำให้เป็นคนมีปัญญาดีขึ้นรู้จริงและทำได้จริง ประการที่8ทำให้เกิดในสกุลสูงในทุกภพทุกชาติ ที่ว่าเกิดในสกุลสูงนั้นแท้จริงแค่ไหน อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้เอง คือคนที่มีความเคารพนั้น ถ้าหากว่าเกิดในชาติใดชาติหนึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดในสกุลสูง ไม่เกิดในสกุลต่ำ แต่ถ้าหากว่าผู้ใด ขาดความเคารพ ไม่นอบน้อมอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นต้น ถ้าเกิดในชาติต่อไปจะเกิดในสกุลต่ำ สกุลที่แล้นแค้นลำบาก เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดในสกุลสูงได้ จิตใจของเขาต้องมีความเคารพเป็นพื้นฐานอยู่ ฉะนั้น การมีความเคารพนี้ ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตประการหนึ่ง ทำไม่ยากเลย การแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้อื่นเนี่ยไม่ได้เสียอะไรเลย แต่ให้สิ่งเป็นอันมากแก่เรา ให้สิ่งเป็นอันมากแก่เรา เพราะฉะนั้น ขอให้เราทุกคนตระหนัก ถึงความเคารพเคารพตัวนี้หมายถึงตระหนักถึงคุณความดีของผู้อื่นของสิ่งนั้น แล้วแสดงความเคารพออกไป ก็จะเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญ แก่เราผู้ปฏิบัติตามพระธรรมอย่างแน่นอน การพูดเรื่อง ความเคารพเป็นอุดมมงคลข้อที่ 22 ในวันนี้ ก็เห็นว่าพอสมควรแล้ว จึงยุติลง ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญ ความเป็นมงคล จงมีแด่ทุกท่านผู้มีความเคารพตามหลักพระพุทธศาสนา โดยทั่วกันเทอญ